Somebody. People A, people A.
ได้ยินเสียงเหมือนกันสวยพี่บอส
ป่วย
ไปขึ้นเฮเว่นนะ
กูขอปรับวันนี้ก่อนแป๊บนึง รู้สึกมันกระตุก
สัน One shot.
ช็อตต้นหนึ่งช็อตเจ็บ
ไปลากเลยแล้ว
One enemy remaining.
โอ้ยเอ็กเอ็กเอ็ก
โอ้ย
เล็ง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 
อ่า nice
You should have seen your faces.
ไปอัพไข่ไหมล่ะ
โอ้โห
เสียงใครวะมัน
แม่เป็นเอทที่น่าภูมิใจจริงๆสแปมทะลุสโม
ทำไมพี่ เฮ้ยแต่พี่ได้เราคือเกือบ2ตัวเลยพี่ได้2ตัวเลยเมื่อกี้ทะลุสโมก
โอ้โหเก่งจริงๆเลยลาอีโป้เนี่ยกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
Calm down bro, calm down.
ไอ้เหี้ย
Stay down.
ถามจริงไอ้สัตว์อาร์เรียล
Bye. Watch this.
Last player standing. One enemy remaining.
You should have seen your faces.
มึงเล่นโอเมนไหมล่ะ
เอ้าฝั่งนู้นก็มีโอเมน
แต่เขาออนะ
One down.
อ๋อเหรอ
ไอ้ที่นี่ยืนทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้
เอ้า
Spike down B.
เลน่าอยู่เออ แต่เพื่อไซด์ปะ
ไซเฟอร์ในไซ
มีกล้องอยู่ข้างบนนะ
One enemy remaining.
โอเค เอ้ย
Get out.
คอนแฮร์เพจมินบิช
หาเป่าล้วนๆไอ้เหี้ย
ไม่ต้องฟิกไม่ต้องอะไรทั้งนั้นมึงเก่งมึงเจ๋งเหรอมึงเก่งมึงเจ๋ง
เออมึงเก่งมึงเจ๋งกับเจ๊โว้
ไอ้แค่ใครมันยิงไหมไม่ตายวะนะอันนี้ทำไงวะซูเปอร์แดดอะ
มึงไปมุมกล่องเขียว
นี่กวยมอส
บอส แตกแล้วนี่หว่า
ซุปเปอร์แดนทำไมวะ
ซุปเปอร์เดทอะไร
มึงจะตายเหรอวะ
That's three.
ไอ้คนไหน
Still in sight.
ไปอยู่หลังกล่องมั้ง
ไปเร็ว
Headshot.
เช็คใน site อย่างเดียว
ไม่มีตัวมีตัวมีตัว
Enemy spotted A.
โลแล้วไอ้เหี้ย เราเจ็ตอยู่ไหนวะ
แล้วก็หลังตัวหนึ่ง
Last player standing.
โอ้โหแม่งเอ้ยโดนตายแล้ว
Remaining.
ไปไหนวะ ตรงนั้นมีแวนดอล แต่เธออยู่ข้างๆ
แล้ว
30 seconds left.
No charges left.
โอ้โหบอส
คือตะเกียที่กูยืนนิ่งเพราะอะไรรู้ไหมกูจะพุ่ง
กูได้ยินละ no chat set left โหเจอ
ถ้าได้นะ
10 seconds left.
ถ้าให้หน้าหีนี่ไอ้เหี้ย
จะตายไหม
เออไอ้เหี้ยสักทีไอ้สัส
เฮ้ยออฟข้างบนไอ้บอสเอามา
มัน ก็มันฮะ เอาอะไรมาแลกอะ
ฟอร์ซาเคน
ปฏิเคนแม่ อ๋อปฏิเคนเหรอ
เอ้านี่ไม่ใช่ฟอร์ซาเคนเหรอ ขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่งขอนัดหนึ่ง บอกอะไรไม่เห็นเลยตะกี้
เรื่องตลกกันเลยไหมถ้าเกิดมันพีคมาได้ปิ่มตายแล้วมันไม่ตายนะกูบอกเลยฮากว่าเดิม
ผมก็แอนเลยสอง
โอ้โหคลีนคลีนโบร
ลักกี้
เฮ้ย
มึงจะรู้สึก
ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยตายดิ
ออฟข้างบน
อาตีแล้วพี่
One enemy remaining.
มันเอาอาตีแล้วล่ะให้เอ็ดมันไป ไอ้บอสแตก ขวา
อืม
ขวา
ตอนนี้ something in my brain อยู่
You should have seen your
ว้าว
Something in my brain
faces.
อ๋อกูลืมซื้อเกาะ
มันเดิน กูจะทำอะไรให้ดูไอ้มันดูนะดู
ลืมซื้อ skill อย่างนั้นเหรอ โอ้โห เยอะมาก เยอะชิงชิง
เยอะ
Poison's gone.
หลัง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 
Spike carrier is killed.
Last player standing.
โอ้บอส
Spike down B.
ไอ้778
พี่บอส พี่มีจิตสัมผัสเลยพี่เปิด wallhack สารภาพมา
Last player standing.
Enemy killed.
เยอะจริงๆ84โซว่า
No charges left. Who?
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
One enemy remaining.
เอ้ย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 
Clutch.
Left.
ลัคกี้ นั่นไงกูไปไม่ทัน
Spike planted.
Bye.
One enemy remaining.
Three. This is
เฮ้ยมันไปไม่ได้บอสขี้ขวาเข้าหัว
Get out.
แม่ไผ่
โอ้โหแม่ไม่โดนสักดอก
พร้อมแล้ว
โอ้โหที่เดิม มุมเดิม
บอส
นี่แสดงเขาเรียกว่า
พูดถึงเพลงหนึ่งว่ะ
นี่เลยบ่าที่เขาเรียกว่าพฤติกรรมซ้ำซาก
เสร็จด้วยไป2 เม็ดไป
Alarm bot out.
โอ้โหเยอะมาก
เดี๋ยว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 
โอ้ย
Spike down A.
โดน
เสร็จอยู่ไหน
ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
ดูสกรีนนะอยู่
Enemy remaining.
สองตัวสกีน
เสร็จเจ็บแล้วนะ
ไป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 เลย
แต่มันฮิวน่าจะฮิวแล้วแหละโอเคเดี๋ยว
Take their guns.
ไม่
Vite.
เนี่ยเอาไป
ได้หอยเจมมา nerf ของจริงเลย ไม่มีเอฟเฟกต์ที่อะไรเลย
เฮ้ยไม่บอกเลยนะเว้ย
เฮ้ย
ช่างแม่งกูไม่สน
ชิบหาย
อะไร
เฮ้ยกูกดคลิกซ้ายไม่ได้ นี่กูถืออะไรอยู่เนี่ย
ต่อไป
ไม่รู้วอตกูเห็นมึงทำมือแบบ
มันมึงจะจับลงผู้หญิงอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวนะบอส
Stay safe.
อ๋อโอเค เฮ้ยไอ้เชี่ยตะกี้แม่งเท่ว่ะ ไม่น่าไม่น่าที่เลยมั้ง
อ้าวอะไร
โอ้ นี่กูต้องตายใช่ไหมเนี่ย
บอสไว้ปืนมึงไว้ปืนมึง
โอ้โหเย็ดเค
Look like us, but are they us?
เดี๋ยว
นะโอ้ย
โอ้ skin
อ้าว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 
กูว่าภาพนี้คุ้น
อ้าว
ๆหนุ่มรัสเซียคนนั้น ไอ้หนุ่มรัสเซียคน
ดีอ่ะไอ้ยี่นี่โคตรเป็นคนดี
ลิงวิ่งราวไอ้เหี้ย
That's a good spot.
ว่าอะไรไอ้เหี้ยกูเก่งพอไหม
ไอ้บอส
มิดสองหลังหลังเข้าเด้อสาว
Party's over.
ระวัง
ไม่กลัวไอ้ใครก็ได้เอาบอมไปนะ
Stay down.
เพื่อนก็จะงงว่าทำไมกู
One enemy remaining.
โอ้
และอยู่ที่ไหนโซคลีนโบโซคลีน
ตัดให้ได้สักตัวนะไม่น่าอยากได้มาดูกันครับว่าบอสจะตัดได้ไหม
Yikes.
ใช่แล้วครับแต่เขาได้สองตัวเลยทีเดียว
จะ
Two here, two here, you can go side, two here, two here.
ยองเลยพี่ยองเลย
พี่จะเอาไว้ถึงที่สุดเบสพี่จะเอาไว้ถึงที่สุด
อะไรเนี่ย
จะ
ยิงหัวมัน Better off your mama.
Yikes.
คุณพี่จะยิงแคมป์ตรงนี้อีกนานไหม
Last player standing.
โอเค มันมาจาก mid
One enemy remaining.
เดี๋ยว
แล้ว
Chamber low โดนตัวก็ตายกูเข้าหัวแน่เลยวะ
แต่เขาตีนไม่น่าตาย
อันนี้มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้น้องไป ไอ้สัส โอ้
อันแน่เดี๋ยวพี่เหล่านี้น้อง
ว่านะในคอนเทนต์อีกอันหนึ่งละ